สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะครับและอยู่กับแอปพลิเคชันใน Android ที่ชื่อแอปพลิเคชันว่าใช่หรือไม่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงเพลงหน่อยนะแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่วัดความโง่ในตัวคุณนะครับว่าคุณจะ <laughs> มีความโง่อยู่ขนาดไหนนะครับเล่นเล่นกันเลยครับนะโอเคครับจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดเชียงใหม่ใช่หรือไม่ ใช่หรอวะ ไม่รู้เว้ยใช่มั้ง <laughs> นครราชสีมามาข้อแรกกูก็โง่ซะแล้วทิศอาเนียคือตะวันออกเฉียงเหนือใช่หรือไม่ทิศอาเนียมันทิศอะไรเนี่ยไม่ใช่มั้งใช่แม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโอ๊ยสองข้อแล้วกูโชว์ความโง่แม่น้ำสายสำคัญของประเทศกัมพูชาคือแม่น้ำโขงเอ้ยนี่ใช่ใช่ใช่เออธงไตรรงค์มีใช้ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่รัชกาลด้วยนะไม่ใช่ครับไม่ใช่อ่าการากัสเป็นเมืองหลวงของประเทศเวเนซุเอลากูไม่รู้กูไม่ใช่แม่งเลย <laughs> เอ้าใช่เฉยไอสัตว์ทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลกคือทะเลสาบเดซีใช่อ้าถูก <laughs> มั่วเอาทิวเขาแดนลาวอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยอ่าไม่มันจะอยู่ในภาคเหนือประเทศไทยได้ไงอ่ะใช่ <laughs> ถูกเฉยต้องตอบตอบแบบว่าอะไรวะตรงข้ามตัวเองครับเพราะผมแม่งผิดมาเยอะแล้วผู้ก่อตั้งสาราจีบุญก่อไต้หวันคือกูจะรู้ไหมเนี่ยไม่ใช่แม่งเลยเอ้าใช่เฉยไอ้สัตว์เอ่อประเทศที่เลี้ยงวัวมากที่สุดในโลกคือประเทศอินเดียใช่ครับประเทศอินเดียเลี้ยงวัวมากอ่าใช่ใช่ไปเฮลซิงกิเป็นเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์ไม่ใช่ครับเอ้าตอบคำถามสิบข้อถูกห้าคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้โง่เอ้ยขอลองลองอีกรอบครับลองอีกรอบหนึ่งมาผักรู้นอนคือคำราชาศัพท์ของผักกระเฉดใช่หรือไม่ใช่นี่ข้อแรกมาก็ถูกแล้วครับละอองเรณูคือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ของดอกไม้ใช่หรือไม่ใช่ครับผมวันสมเด็จพระเจ้าตากสินคือวันที่ชิบหายแล้วโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยครับพวกประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แม่งเลยอ่า <laughs> ถูกใช้โทมัสอัลวาเอดิสันเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟคนแรกของโลกใช่หรือไม่ ใช่ อ้า ถูกอีกแล้ว หน่วยงานของสหรัฐประชาชาติที่ดูแลสิ่งแวดล้อมโลกคือยูนิเซฟ ใช่หรือไม่ ใช่ โอ้ ยูเนฟครับ ไม่ใช่ยูนิเซฟ กูนึกว่า save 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 มันจะช่วย save โลกอะไรงี้ไม่ใช่นะ เอ่อสารในเลือดที่มีหน้าที่นำออกซิเจนคือกรดอะมิโน โอ้โห แม่งเข้าหลัก ไอ้นี่อีกแหละ อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ ไอ เออ ช่างแม่ง <laughs> สารในเลือดที่มีเนี่ยออกซิเจน ไม่ใช่ครับกรดอะมิโนมันกรดในกระเพาะอาหารไม่ใช่เหรอ เออ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า ไอ้กรดที่มันใช้น้ำเลือดคืออะไร เอ้ยนำออกซิเจนคืออะไร แต่ผมก็ไม่รู้ ผมก็แน่ใจว่าไม่ใช่กรดอะมิโนครับนะ ดอกลิลลี่คือดอกไม้ประจำชาติของประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ครับ นะครับ เอ่อ โดเมนเนมเน็ตมีความหมายสำหรับ กลุ่มองค์การบริหารใช่หรือไม่ ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรโดเมนเนม อ่ะ ใช่ไปแล้วกัน อ่า มันคืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ซูวาเป็นเมืองหลวงของประเทศฟิจิ เอ่อ ไม่รู้อ่ะ ใช่ไปแล้วกัน <laughs> ถูกใจ บุคคลที่เป็นผู้ค้นพบทวีปออสเตรเลีย คือเจมส์คุก ข้อนี้ เอาไงดีวะ เจมส์คุกเหรอ เจมส์คุกคือใครอ่ะ ทวีปออสเตรเลีย ใช่ไปแล้วกัน yes ใช่ถูกเว้ย จังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุดของประเทศไทยคือจังหวัดสมุทรสาคร ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับ yes สมุทรสงคราม ประเทศน้อยที่สุด คำว่าหนึ่งปีแสงหมายถึงระยะการที่แสงใช้เวลาเดินทางหนึ่งปี ใช่หรือไม่ ใช่ครับ อันนี้รู้ อ่า โห เก้าจุดห้า ล้านล้านกม เดินทางเหงือกแห้งกันเลยทีเดียวครับ สะพานพระนั่งเกล้าอยู่จังหวัดนนทบุรีใช่หรือไม่ กูจะรู้ไหมเนี่ย เอ่อ สะพานนั่งเกล้าเหรอ ไม่ใช่ โอ้ อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ โอ้ยผิดได้แค่สามอันเท่านั้นเอง กษัตริย์พระองค์สุด กษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอาณาจักรสุโขทัยคือสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สาม ไม่ใช่ครับ Hole in one คือการตีกอล์ฟ ที่ตีครั้งเดียวลงหลุม ใช่ครับ ในน้ำลายของมนุษย์มีน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ ใช่ครับ อ้าว ไอ้เหี้ย เก้าสิบเก้า เหรอ โอ้โง่อีกแล้ว <laughs> โดฮาเป็นเมืองหลวงของประเทศแอฟริกาใต้ ใช่หรือไม่ ใช่ โกไม่ใช่เฉย ทำไมต้อง <laughs> โอ้เริ่มโง่แล้วหลังๆ <laughs> มันเข้าสู่ไอ้ประวัติศาสตร์ซึ่งผมไม่อยากตอบมันเลยอะประวัติศาสตร์อะ รัชกาลที่ห้าทรงเปลี่ยนนามกรุงเทพมหานครเป็นอมรรัตนโกสินทร์ใช่หรือไม่ เออ มันใช่ไหมวะ รัชกาลที่ห้าเหรอ กรุงเทพมหานครไม่ใช่ครับ เออ แล้วอะไรขึ้นมาอีกอะ สินเชื่อออโต้แคส <laughs> มึงมาโฆษณาเฉย โอเคครับ ยังไปได้ ยังไปได้ต่อครับ ยัง ยัง ยังไม่เหลือ ยังเหลืออันสุดท้ายอยู่ครับ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซียคือดอกผู้ระหงใช่ครับ อ่า โรมเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสใช่ครับ ข้อตอบถูกไป สิบห้า ข้อ หรือคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเรานั้น เอ่อ ฉลาดขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ บอกรัก มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ นะ มึงมีหน้าที่ดูมันก็ดูไปนะครับ ไปละ บ๊ายบาย